สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของจ้าจ๋าเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดกับพี่จ๋าเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้พี่ก็ยังอยู่ในเกม Roblox เหมือนเดิมนะคะ และ map ที่พี่จะมาเล่นนะวันนี้ก็มีชื่อว่า เจ้าหลบหนีแหกคุกเจ้านักเก็ตจอมโหดร้ายภาคที่สองนั่นเองนะคะทุกคน ภาคแรกพี่เคยเล่นให้ดูแล้วนะ น้องๆยังจำได้เปล่าที่ว่าหนีไอ้เจ้านักเก็ตอะเหมือนกันนะ แต่ไม่ใช่คุก แต่อันนี้เราจะมาแหกคุกคือนักเก็ตภาคที่สองนะคะ ตามสัญญานะที่มี โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาดูปฏิกิริยาเกมกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาเริ่มเล่นกันเลยค่ะทุกคน ไปวู้ฮู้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 เริ่มกันต่อเลย กด Open Out แล้วก็กดตรงนี้ อ่า อ่า ตอนนี้เข้ามาอยู่ในตัวเกมแล้วอุ้ยมันจ้องหน้าเราด้วย นี่ ไอ้เจ้านักเก็ตยักษ์มันจ้องหน้าฉันแล้ว เจ้านักเก็ตนี่คือไก่นะคะ ที่เราติดอยู่ในคุก นักเก็ตตดอีกแล้ว อ่ะ เปิดท่อแล้วก็หาทางออกหลบหนีกันนะคะแชท ใครกดเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้ช่องของพี่ด้วยนะ คอมเมนต์กันเยอะๆนะคะแชท อยากเห็นคลิปสนุกก็จัดให้ทุกวันเลย วิข้างล่างของเรานี่มันคือลาวานะคะ เอ้ยเพื่อนอย่าขวางสิ เพื่อนอย่าขวางดิ เอ้ย เพื่อนอย่าขวางทาง อุ๊ย ดูเหมือนเราจะเจอไอ้หมูอะไรสเต็กด้วยนะ โอ้โห ไอ้เจ้าไก่จอมโหดนี่มันจ้องหน้าพี่ด้วยนะ ข้างล่างก็เป็นลาวา ถ้าตกลงไปนี่คือ ตัวแตกแน่นอนค่ะแชท ไปเข้าท่อกันนะคะ มาแล้ว ไอ้เจ้านักเก็ตจอมโหดกำลังเอาไก่อะนะคะ ไล่ตีเรา ก็ฉันไล่ตีแก ฉันจะไม่มีทางให้แกหลบหนีออกไปจากคุกของฉัน แกต้องกลับไปอยู่ในคุกเหมือนเดิมซะ แกจะไม่ได้เห็นหน้าพ่อแม่ของแกอีก ไม่มีทางเฟ้ยยังไงฉันก็ต้องหาทาง และหลบหนีออกไปจากสถานที่ของแกให้ได้ ไอ้เจ้านักเก็ตผู้จอมโหดร้าย ว่าไงนะ ฝากไว้ก่อนเถอะ ฉันจะเอาคืนแกทีหลัง เผลอตกลงมา แหมฉันมีของแถมให้ดมในการตด <laughs> แน่ตดด้วย ไอ้เจ้านักเก็ตมันตดนะคะแชท มันตดดังปู๊ดเลย โอ้โห ท่อตรงนี้เปิดไปไม่ได้ แล้วจะไปยังไง เปิดท่อไปไม่ได้ เอาแล้ว แล้วฝั่งไหนมันจะไปได้ล่ะเนี่ย ฝั่งท่อมันไม่สามารถไปได้นะเราเพราะฉะนั้นเราต้องลองไปทางนู้นดูอะ เอาอีกแล้วตามกันไม่เลิกลืมกดปุ่มนี่เองไม่น่าแล้วเราต้องกดปุ่มก่อนนะคะ กดปุ่มแล้วก็ขึ้นไปข้างบน ก็ไล่ตามฉันไม่เลิกเลย ตดอีกแล้ว อ่า ลงกัน โอ้โห เจ้านักเก็ตยักษ์มันจ้องหน้าฉัน ฉันจะจับแกเข้าคุกเหมือนเดิมยังไงล่ะ ฉันจะไม่มีทางให้แก ได้ไปเจอหน้าพ่อแม่แกอีก ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะ จะมาจับฉันเข้าคุกทำไม ฉันทำอะไรผิดนะคุณนักเก็ต เอาเป็นว่าตอนนี้เราต้องหาทางออกหาทางหนีก่อนนะคะ ทางออกมันอยู่ตรงไหนอะนะ ต้องกระโดดหา ตดขนาดนี้ไปเข้าห้องน้ำเหอะ ตดขนาดนี้ท้องเสียแล้ว อุ๊ย อ๋อ ลงในท่อตู้เย็นนี่เอง โอ้โห พอเข้ามาก็เจอกับกระป๋องขึ้นสนิม แล้วก็สารเคมีเน่าๆอยู่ข้างล่างนะคะ โอ้โห ขนลุกมาก เดินทางเซ็กหน่อย อุ๊ย นั่นฟันใครอะ โอ้โห เขี้ยวแหลมมาก อุ้ย เจ้าไก่ เจ้าไก่ทำไมต้อง ต้อง ต้องจ้องหน้าฉันขนาดนี้อะ เปล่าหรอก ฉันอยากจ้องเฉยๆ มีอะไรเปล่า ไม่มี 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 เจ้านักเก็ต ฉันเห็นพวกมันแล้ว จับมันซะ อย่าให้มันหนี ไม่ ไม่เอาแล้ว หนี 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 โอ้ย เกือบมองไม่ทันทุกคนข้างล่างคือกับดักแหลมแหลมปลายแหลมแหลมสีเหลืองเห็นป่ะ ถ้าตกลงไปมีหวังตัวแตกไงแก อุ้ย โอ้โห คุณนักเก็ต คุณจ้องซะฉันตกใจหมดเลยอ่ะ ฉันจะไปยังไงอ่ะ อ๋อ มันจะมีลูกไอ้กลมๆถลายลงมานะคะแชทเราต้องเดินอย่างระมัดระวัง เฮ้ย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  เกือบแล้ว ต้องรีบเดินให้เร็วที่สุด โอ้โห ดีมันไม่ไหลมาทับเรานะ ไอ้เจ้านักเก็ต อุ้ย ตรงนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นวิญญาณเจ้านักเก็ตนะคะ แล้วก็มีลูกกลมๆที่จะไหลมาโดนเรา ต้องรีบหาทางหลบหลบกันนะ ใครตดอีกอะ มาแล้ว ไอ้นักเก็ตหัวโต แกจะจองเวรจองกรรมฉันไปถึงไหน คิดจะตีกันอย่างเดียวเลยหรือไง ว้าย โอ้ย มีตกใจเล็กน้อย การละเล่นไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ฉันต้องแหกคุกไปให้ได้ ต้องไปทางนู้นก่อนนะคะ มาไปทางนี้ไม่ได้แชท นี่นะคะ ตรงสะพาน อุ้ยสีสวยมากเลยสีรุ้งอ่ะ ชอบ ฮึบ กระโดดตรงทางบันไดตรงนี้ไปนะคะ บันไดมันแตกนะ เราก็ต้องกระโดด อุ้ย อย่าจ้องหน้าฉันแบบนี้สิ อ๋อ ต้องปรับตรงนี้ อ๋อ มันถึงจะขึ้นนะคะ ไม่น่าล่ะ ไปทางนั้นกดปุ่มแล้วกดไม่ได้ โดนมันหลอกเล่นงาน อุ้ย ตุ๊กตาผี อ่า ขึ้นมาได้แล้ว จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณหมอฟัน ไปกันดีกว่า ตรงหน้าคนนี้เนี่ย ดูเหมือนเขาจะเป็น คนหมอฟันนะคะทุกคน ไปกัน อุ้ย มีนักเก็ตยักษ์ตกกำแพงด้วย รีบหาทางหลบหนีแหกคุกไอ้เจ้านักเก็ตยักษ์จอมโหดร้ายนั่นกันเถอะทุกคนฉันอยากกลับบ้านแล้วอ่ะเจ้าควาย ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละแจน ฉันก็อยากกลับเหมือนกัน ฮึบ โห มีเจ้าไก่ตัวน้อยจ้องฉันด้วย ปีนบันไดขึ้นไปข้างบนซะ ฉันจะพาเธอหลบหนีออกไปจากที่นี่เอง ฉันรู้ว่าเธอไม่ได้ทำอะไรผิด ขอบใจนะเจ้าไก่ นายใจดีกับฉันจังเลย เอาไว้ฉันจะตอบแทนนายนะ โห อันนี้ดูเหมือนจะเป็นเตียงนอนแล้วก็แปรงสีฟัน ลองเปิดประตูห้องนี้เข้าไปดูไหมว่ามีอะไร อ๋อ นี่นะคะ แล้วเขาก็ให้กดปุ่ม กดปุ่มแล้วไปตรงไหนอะ โห ตรงนี้มีน้ำไหลนองออกมาจากท่อด้วยนะคะ นี่นะ บันไดมันจะเปิดขึ้นมาให้เรากระโดด เปิด นี่ ภาคที่สองนี่ก็โหดกว่าภาคแรกเลยนะคะแชท ยาวกว่าด้วย หุย ข้างล่างเป็นกับดักระวังตกนะคะ ตกไปตัวแตกละเอียดเป็นชิ้นๆแน่นอน ปีนขึ้นบน โห อันเนี้ยเหมือนต่อ ไอตัวต่อนี้เหมือนเป็นเฟรนช์ฟรายนะ นั่นไง เฟรนช์ฟรายจริงๆด้วย เราต้องกระโดดข้ามเศษเฟรนช์ฟรายพวกนี้ไปนะ แสดงว่าไอตรงนั้นน่ะก็เป็นเฟรนช์ฟรายเหมือนกันที่เราจับไอเนี่ย ที่เจ้านักเก็ตมันกำลังที่มันมีเสียงตดแล้วก็จับเราอะตรงนั้นก็คือเฟรนช์ฟรายเหมือนกันนะคะ โห ปีนขึ้นไม่ได้เลย ทำไมปีนลำบากจัง ขอลองกระโดดข้ามแถวนี้ ฮึบ ฮึบ โอเค ไม่ใช่เข้าไปทางนั้นนะ เพื่อนเข้าผิด โอ้โห ดูเหมือนเราจะต้องเลื่อนท่อเพื่อให้ควันตรงนี้มันหายไปก่อนนะคะ เราต้องทำการปิดท่อ แล้วก็เหลือไอ้ข้างล่างนะคะ ปุ๊บ อ่ะ ปิดท่อ เห็นไหมทุกคนพอสังเกตปิดท่อปุ๊บควันมันจะหายไปนะคะ เหลืออันสุดท้ายแล้วนะคะ เราต้องเดินไปปิด เอามีคนตาย แถมข้างล่างยังมีกับดักอีกด้วย ไอ้เจ้านักเก็ตจอมโหดร้ายทำให้ทำกับดักเพื่อที่ไม่ให้เราหลบหนีออกไปจากคุกที่นี่ แต่ยังไงเราก็ต้องแหกคุกหนีไปหาพ่อแม่ของเราให้ได้ เราไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย ทำไมอยู่ดีๆโดนจับก็ไม่รู้ ฮึบ ปีนท่อตรงนี้แล้วก็กระโดดสวนเลนขึ้นมา อ้าว โดดไม่ได้อีก แสดงว่ามาผิดทางแล้วล่ะ ต้องขึ้นไปทางนู้นนะคะ ทางที่ปิดควันไปแล้วนะคะแชท โอ้เกือบตาย ไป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 เดินตามท่อตรงนี้ไปนะคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยกดผิด ฮึบ ฮึบ โอ้โห เกือบตาย ปิ้ว อุ๊ย ระวังเหยียบไอ้ตรงกลางที่เป็นสีเหลืองๆ อ๋อ เหยียบได้นะคะ แต่แค่อย่าให้ตกก็พอ อ๋อ เหยียบได้ เหยียบได้ ไม่เป็นไร อ่า ถึงเวลาปีนบันไดแล้ว ได้เวลาหาทางหลบออกจากที่นี่กัน อ๋อ มันมีลมเป่าไป นี่ ต้องให้ลมมันเป่า แล้วก็ลงตรงท่อสีส้ม โอเค ลงไปเลย ลงแล้วจะเจออะไรอีก โอ้โห คลินิกคุณหมอฟันอีกแล้วเหรอ ไม่เอา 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 ไม่ได้ทำฟัน ไม่มีฟัน ว้าย ไอ้เจ้านักเก็ตจอมโหดร้ายนี่มาอีกแล้วแถมมีแปรงสีฟันติดตรงนี้ด้วย ฉันบอกแล้วใช่ไหม ว่าฉันจะไม่มีทางให้แก หลบหนีออกไปจากคุก แกไม่ ฉันไม่ต้องการให้แก กลับไปเจอพ่อแม่ของแก แน่ใจหรอ เราต้องยิงมันนะคะ ไม่มีทางเว้ย โอ้โห แล้วมันตีฉัน ฉันจะต้องหลบหนีจากแกยอมแพ้ซะเถอะ แกต้องตาย ไอ้เจ้านักเก็ตยักษ์จอมโหดร้าย โอ้โห ตีมันไม่ทันนะคะ เอาใหม่เราต้องสู้ใหม่ เราต้องไปเอาปืนใหม่ อ๋อต้องยิงตรงหน้ามันนะคะ มันตีฉันอีกแล้ว โอ้โห ตายสองรอบแล้ว ฉันบอกแล้ว ฉันจะตีแกอยู่อย่างเงี้ย ไม่มีทางให้แกหลบหนีออกไปจากที่นี่ได้ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดนะ แกจะมาจับฉันขังคุกแบบนี้ไม่ได้ สู้ยากเหลือเกินไอ้เจ้านักเก็ตจอมโหดตัวนี้เนี่ย มันตามหลังมาเราก็ต้องรีบยิงนะคะ โอ้ย เจ็บไปทั้งตัวน้อยนะแก ไม่มีทางเฟ้ย ยอมแพ้ซะเถอะไอ้เจ้านักเก็ตจอมโหด แกต้องยอมแพ้ ไม่แกสิต้องยอม เรียบร้อย และฉันก็ได้ระเบิดสลายตายไป และเจก็เป็นฝ่ายชนะ ยูฮู ไปรีบหาทางหลบหนีออกจากนี่กันดีกว่านะเจ้าควาย ใช่ ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละเจน อยากกลับไปหาพ่อกับแม่เหลือเกิน ฉันก็เหมือนกัน สไลเดอร์ลงไปเลย ยูฮู โอ้โห คุณมาทำอะไรตรงนี้มันด้านซ้ายนะคะ ปีนบันไดสีเหลืองนี่ขึ้นไปเลยนะคะแชท อุ้ยระวังเลเซอร์ข้างบนแชท แชทข้างบนมีเลเซอร์เห็นไหมระวังนะระวังระวังระวัง โอ้โหตาตาตาเกือบโดนแล้ว เอาเอาเอาเกือบตกโอเค ดูเหมือนออกไปข้างนอกน่าจะต้องต่อสู้เหมือนเดิมนะคะยังยังยัง ต้องหาทางออกลองปีนขึ้นไปก่อนมันกระโดดข้ามไม่ได้นะนี่ไงเราต้องเอาบล็อกไม้ตรงนี้นะคะมาต่อเรียงเป็นทางเดินแล้วก็ หาทางออกนะคะ อ่านี่แล้วก็ ใช้ไปเลย กำแพงสีสวยมาก พื้นสีอย่างกับน้ำสารเคมีเลยชัดดูดิ เหมือนอะ เนี่ย สีมันเหมือนน้ำสารเคมีเลยแต่ไม่ใช่ ถ้าสารเคมีของจริงนี่ใครติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้แย่ๆเลย แล้วก็โดนยิงตายได้เลยนะคะ โอ้ โพโจโซหมู ข้างล่างระวังกับดักปลายแหลมๆเหลืองๆ เราอาจจะตายได้ อุ๊ยเกือบตาย ได้เวลาต่อสู้อีกแล้ว ต้องยิงตรงแขนมันก่อนเลยนะคะก่อนแรก ว้าย หัวเราะอะไรไม่ทราบ ฉันคือหัวหน้า แกบังอาจฆ่าลูกน้องของฉัน ฉันจะไม่ยกโทษให้แกแน่ และฉันก็จะฆ่าแก ไม่มีทางให้แกหลบหนีออกจากคุกของฉันได้หรอก แกจะไม่มีทางได้เจอพ่อแม่ของแกไอ้แจน ฉันจะสาปแช่งแก ไม่มีทางหรอกเว้ยไอ้เจ้านักเก็ตจอมโหดร้าย ยังไงฉันก็ต้องกำจัดแก และหลบหนีออกจากคุกของแกให้ได้ เพราะฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ฉันจะกลับไปหาพ่อแม่ฉัน แกสิยอมแพ้ซะเถอะไอ้เจ้านักเก็ตยักษ์จอมโหดร้าย เราต้องรีบยิงแล้วนะคะ เรียบร้อยนะ มันเสียแขนไปข้างหนึ่ง ต้องรีบยิงแล้วนะคะ ยอมแพ้ซะเถอะ โอ้โห ตายเลย เราต้องสู้ใหม่ การต่อสู้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ฮ่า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 อุ้ยเป็นอะไรอ่ะ ล้มหงายคว่ำเลยเหรอ แหมแต่ฉันยิงเธอไม่สะดวกอะสิ ทีนี้ล้มหงายคว่ำไปเลยวาย ไม่ได้ยิงได้สะดวกเลย คุณเป็นอะไร อุ๊ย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 เป็นอะไรอ่ะ ตามยิงเลยแล้วกันยิงให้ให้แสลกเลย จะได้กำจัดได้ง่ายนะคะ ไว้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  เรามาหัวเราะเลย เรียบร้อยท่านได้เสียแขนไปข้างหนึ่งแล้ว เดี๋ยวนี้ยอมแพ้ซะเถอะไม่เว้ย น้อยแน่แกทำให้ฉันเสียแขนไปข้างหนึ่งก็ต้องยอมแพ้ไม่แกสิต้องยอมแพ้ไอ้เจ้าแน็กเก็ต ยิงไปเรื่อยๆนะคะ ว้าย ยิงไม่อยู่กับที่ เรียบร้อย เอือ ตัวแตกสลายว้าว เจ๊เจ๊จุดไฟชนะยูฮู ยูฮูยูฮูเรานั่งรถเรานั่งรถกลับบ้านกันดีกว่านะเจ้าควายบายบายลาก่อนนะเจ้าคุกแน็กเก็ตจอมโหดร้ายที่สุด กลับไปหาพ่อกับแม่กัน ไปลูกศรชี้ไปทางนู้นนะคะ หนูจะเดินไปถึงไหนเนี่ยหนูเดินช้ามากบันไดอยู่ตรงนั้นนะคะ ดูเหมือนบันไดตรงนั้นน่าจะบอกเส้นชัยของเรานะคะ ฮึบ โอ้ตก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 โอ้โหตก กระโดดขึ้นลำบากหน่อยอะ โอ้เกือบตกแยะ อ่ะปีนบันได ดูซิได้เวลานั่งเฮลิคอปเตอร์กลับบ้านเรากันนะเจ้าควายจิงแจนกลับบ้านไปหาพ่อแม่กันดีกว่า เย้ได้กลับบ้านแล้วลาก่อนนะเจ้าคุกแน็กเก็ตจอมโหดร้าย เฮ้ยถึงแล้วเย้ สำเร็จ สำเร็จแล้วนะคะแชทเดี๋ยวลองเปิดประตูไปดูตรงนู้นว่ามันจะทำอะไรเราอีกไหม ไม่ไม่ทำอะไรเลยนะ เพราะว่าเราผ่านแล้ว โอ้เดินชนมันก็เดินชนได้อะ โอเค สนุกมากเลย จบแล้วยังมีเสียงตดอีก โอเคค่ะทุกคน พี่ก็สามารถเล่นหลบหนีผ่านมาได้แล้วนะ โอเค เอาละเอาละบอกกันตรงนี้ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้ช่องของจ๊ะจ๋าเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดให้พี่จ่ายด้วยนะ และที่สำคัญใครชอบให้พี่ทำคลิปสนุกแบบนี้ ชอบเกม Roblox เกม Super Sus เกม Among Among Us หรือเกมซิมิโต้เกม Minecraft เกมอื่นๆเกมไหนก็ตาม คอมเมนต์มาบอกพี่ในใต้ร่างคลิปใน YouTube ของพี่ได้เลยนะคะ และแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งด้วยเผื่อเพื่อน ทุกๆคน ที่จะได้เจอเจอและรับชมคลิปใหม่ๆคลิปหน้าของพี่เพื่อนทุกคนจะได้ไม่พลาดนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ รักแชทแล้วก็น้องๆทุกคนนะคลิปนี้พี่ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บมาท่าที่หนึ่ง ท่าที่สอง ท่าที่สาม ท่าที่สี่ ท่าที่ห้าไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ เรากลับบ้านไปหาพ่อแม่ของเราก็ดีกว่านะแจนฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละเจ้าควาย บาย